สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarawat Dieow ช่องที่จะเล่าเรื่องคดีดัง คดีลึกลับ และเหตุการณ์ที่สะเทือนใจ ก่อนจะไปฟังรบกวนช่วยกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องราวในวันนี้ต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยครับ ในช่วงปีพุทธศักราช 2508 ยุคที่บ้านเมืองเรากำลังเริ่มเปลี่ยนผ่าน ทุ่งนาแถบชานเมือง เริ่มมีนายทุนเข้ามากว้านซื้อที่ดินกันอย่างคึกคัก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีครับ ผมขอใช้นามสมมุติว่าแม่สาย หญิงม่ายเจ้าของที่นากับลูกชายโทนที่ชื่อว่านายกล้า เรื่องนี้ผมแต่งขึ้นใหม่จากเค้าโครงเรื่องจริงในสมัยนั้น เพื่อถ่ายทอดอุทาหรณ์ของคำว่า ความกตัญญูที่พ่ายแพ้ให้กับความโลภครับ ลองจินตนาการถึงบรรยากาศทุ่งนาเงียบๆในคืนที่มืดมิด และเสียงสุนัขหอนที่ดูเหมือนจะเป็นลางบอกเหตุร้ายดูนะครับ แสงตะวันเริ่มลับขอบฟ้าไปแล้วครับ ทิ้งไว้เพียงความมืดสลัวที่ปกคลุมทุ่งนากว้างใหญ่ ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี สมัยนั้นไฟฟ้ายังเข้าไม่ค่อยถึง บ้านเรือนส่วนใหญ่ยังต้องจุดตะเกียงน้ำมัน หรือใช้เทียนไขเพื่อให้แสงสว่างกันอยู่เลยครับ ที่บ้านเรือนไทยยกใต้ถุนสูงหลังเก่า แม่สายหญิงชราวัย 60 กว่าปีกำลังนั่งตำหมากอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน แกชะเง้อคอมองไปที่ถนนลูกรังหน้าบ้านอยู่ตลอดเวลา เหมือนกำลังรอคอยใครบางคน แม่สายแกเป็นคนขยันครับ สามีแกตายไปนานแล้ว ทิ้งมรดกเป็นที่นาหลายสิบไร่เอาไว้ให้ ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นสมบัติที่มีค่ามหาศาลเลยทีเดียว แต่สิ่งที่แกห่วงที่สุดไม่ใช่ที่ดินหรอกครับ แต่เป็นไอ้กล้า ลูกชายคนเดียวของแก กล้าในวัยเกือบ 30 ปี ไม่ได้ช่วยแม่ทำนาทำไร่เหมือนลูกบ้านอื่นเขา แต่ตัวเขาหลงแสงสีในเมืองหลวง ชอบแต่งตัวโก้ๆแบบจิ๊กโก๋หลังวัง แล้วก็นั่งรถเมล์เข้าพระนครไปเที่ยวเตร่แทบทุกวัน ชาวบ้านแถวนั้นเขาลือกันหนาหูครับว่าไอ้กล้าเนี่ยมันติดการพนันงอมแงม เข้าบ่อนนั้นออกบ่อนนี้เป็นว่าเล่น คืนนั้นบรรยากาศมันเงียบผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดใบจากดังแกรกกล้า แม่สายแกเริ่มใจคอไม่ดี เพราะปกติลูกชายจะกลับมาถึงบ้านก่อนฟ้ามืด ไอ้กล้ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ แกพึมพำกับตัวเองเบาๆ ทันใดนั้นเองครับ เสียงหมาที่นอนอยู่ใต้ถุนบ้านก็เห่ากันโชกขึ้นมา แม่สายรีบวางครกตำหมากแล้วมองฝ่าความมืดออกไป ที่ปลายถนนลูกรัง เงาตะคุ่มๆของใครบางคนกำลังเดินโซซัดโซเซเข้ามา ท่าทางดูรีบร้อน และดูเหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง พอร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้แสงตะเกียง แม่สายก็จำได้ทันทีครับ นั่นคือไอ้กล้าลูกชายของแกนั่นเอง แต่สิ่งที่ทำให้แม่สายต้องตกใจสุดขีด ไม่ใช่แค่การกลับมาดึกดื่นของลูกชาย แต่เป็นสภาพของไอ้กล้าที่เสื้อผ้าฉีกขาด ใบหน้ามีรอยฟกช้ำเหมือนเพิ่งไปมีเรื่องกับใครมา และที่สำคัญ ในแววตาของมันไม่ได้มีความสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย มันมีแต่ความกระหายและความบ้าคลั่งที่แม่สายไม่เคยเห็นมาก่อน กล้าเดินขึ้นบันไดบ้านมาเสียงดัง ตึง ตึง ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาตรงดิ่งเข้ามาหาแม่สาย แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่ดุดันว่า แม่ เอาโฉนดที่ดินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าฉันไม่ได้มันคืนนี้ ฉันตายแน่ แม่สายได้ยินแบบนั้นก็ตัวชาไปทั้งตัวครับ แกไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ลูกชายกำลังต้องการ มันจะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด แม่สายได้ยินคำของลูกชาย แกก็ตกใจแทบสิ้นสติครับ รีบถามกลับไปเสียงสั่นๆว่า เอ็งจะเอาโฉนดไปทำไมไอ้กล้า ที่นาผืนนี้พ่อเอ็งรักมากนะ จะเอาไปขายกินได้ยังไง แต่ไอ้กล้ามันไม่ฟังเสียงครับ มันตะคอกกลับมาเสียงดังลั่นบ้าน แม่ไม่ต้องถามมาก เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าฉันไม่มีเงินไปคืนพวกมันคืนนี้ พวกนักเลงจากบ่อนนางเลิ้งมันตามมาฆ่าฉันแน่ วินาทีนั้นแม่สายเริ่มเข้าใจสถานการณ์แล้วครับว่าลูกชายไปก่อเรื่องใหญ่มา แกพยายามดึงสติ แล้วเดินเข้าไปจับแขนลูกชายเอาไว้แน่น หวังจะเตือนสติมันเป็นครั้งสุดท้าย กล้า เอ็งฟังแม่นะหนี้สินเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยๆผ่อน แต่ที่นามันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ถ้าขายไปแล้วเราจะทำกินยังไง คำพูดของแม่แทนที่จะทำให้ไอ้กล้าใจเย็นลง กลับเหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟครับ กล้าสะบัดแขนแม่สายอย่างแรง จนคนแก่ร่างผอมบางเซไปชนกับเสาเรือน โอ๊ย แม่สายร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แม่ไม่เข้าใจหรอก พวกมันไม่ให้ผ่อน กล้าตะโกนใส่หน้าแม่ตัวเอง ใบหน้าของเขาตอนนี้แดงก่ำ เส้นเลือดที่ขมับปูดโปนด้วยความโกรธและความกลัว มันบอกว่าถ้าคืนนี้ไม่มีเงินมันจะส่งคนมาเก็บฉัน แม่จะเก็บที่ดินเน่าๆนี่ไว้ก่อนตอนฉันตายหรือไง บรรยากาศในบ้านตอนนั้นมันตึงเครียดจนน่าอึดอัดครับ เสียงลมพัดแรงขึ้นจนหน้าต่างไม้กระแทกกันดังปังปัง เหมือนธรรมชาติกำลังเตือนว่าหายนะกำลังจะมาเยือน แม่สายน้ำตาไหลพราก แกเสียใจที่ลูกชายกลายเป็นคนแบบนี้ แต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ แกก็ยังไม่อยากให้สมบัติหลุดมือไป แกตัดสินใจแข็งใจพูดออกไปว่า แม่ไม่ให้ ถึงตายแม่ก็ไม่ให้ เอ็งมันลูกล้างผลาญ พอกล้าได้ยินคำว่าไม่ให้ สติของเขาก็ขาดผึงทันทีครับ ความกลัวตายที่ครอบงำจิตใจเปลี่ยนเป็นความโหดเหี้ยม เขากวาดสายตามองไปรอบๆห้อง แล้วสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับ ตู้ไม้สักหลังเก่าที่ตั้งอยู่มุมห้อง ซึ่งเป็นที่ที่แม่สายมักจะเก็บของมีค่าเอาไว้ กล้ารู้ดีครับว่ากุญแจไขตู้ต้องอยู่กับตัวแม่แน่ๆ เขาหันขวับกลับมามองแม่สายด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่สายตาของลูกมองแม่แล้วครับ แต่มันคือสายตาของโจรที่กำลังมองเหยื่อ ถ้าแม่ไม่ให้ดีๆ ฉันก็ต้องหาเอง กล้าพูดจบก็พุ่งตัวเข้าไปหาแม่สายทันทีครับ เหตุการณ์ในบ้านไม้หลังนั้น กลายเป็นความโกลาหลทันทีครับ กล้าพุ่งเข้าไปตะครุบตัวแม่สาย แรงของคนหนุ่มวัยฉกรรจ์กับแรงของหญิงชรา มันเทียบกันไม่ได้เลยครับ แม่สายพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แกกำพวงกุญแจที่ผูกติดกับเอวไว้แน่น ปากก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ไอ้กล้ามันจะฆ่าแม่ แต่ทุ่งนากว้างใหญ่ขนาดนั้น แถมบ้านเรือนก็อยู่ห่างกัน เสียงของแกจึงส่งไปไม่ถึงหูใครเลยครับ กล้าทั้งโมโห ทั้งหน้ามืดตามัว เขาพยายามแกะมือแม่ที่กำกุญแจออก แต่แม่สายก็ใจเด็ดครับ แกยอมเจ็บ แต่ไม่ยอมปล่อยสมบัติชิ้นสุดท้ายให้ลูกเอาไปผลาญ ปล่อยสิวะอีแก กล้าตะคอกเสียงดังลั่น พร้อมกับง้างมือขึ้น แล้วตบเข้าไปที่ใบหน้าของแม่บังเกิดเกล้าฉาดใหญ่ เพี้ย เสียงฝ่ามือกระทบเนื้อดังสนั่น ร่างของแม่สายกระเด็นไปกระแทกกับฝาบ้าน เลือดสดๆไหลซึมออกมาที่มุมปาก แววตาของแกมองลูกชายด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ไม่ใช่เจ็บที่กายนะครับ แต่เจ็บที่ใจจนแทบจะขาดร้อนๆ วินาทีนั้นกล้าไม่สนอะไรอีกแล้วครับ เขากระชากพวงกุญแจออกมาจากเอวของแม่ที่นอนหมดแรงอยู่กับพื้น โดยไม่สนใจเลยว่าแม่จะร้องไห้คร่ำครวญขนาดไหน เขารีบปรี่ไปที่ตู้ไม้สักทันที มือที่สั่นเทาด้วยความรีบร้อน ไขกุญแจดังกริก แล้วกระชากบานประตูตู้ออกอย่างแรง ข้างในนั้นมีห่อผ้าขาวม้าเก่าๆวางอยู่ กล้ารีบคว้ามันขึ้นมาเปิดดู และสิ่งที่อยู่ในนั้น ก็คือโฉนดที่ดินผืนงามที่เขาต้องการครับ เขายิ้มออกมาอย่างน่ากลัว เป็นรอยยิ้มของคนโลภที่ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว แต่เขาหารู้ไม่ว่าการกระทำของเขาในคืนนี้ มันกำลังจะนำพาหายนะที่ร้ายแรงกว่าเจ้าหนี้มาสู่ตัวเขาเอง พอกล้าได้โฉนดมาอยู่ในมือ เขาก็หันหลังกลับ เตรียมจะวิ่งออกจากบ้านไปทันทีครับ ใจของเขาตอนนี้คิดถึงแต่หน้าเจ้าหนี้และโต๊ะพนันในเมืองกรุงเท่านั้น แต่ทว่าแม่สายที่นอนเจ็บอยู่กับพื้น แกใช้แรงเฮือกสุดท้ายครับ ตะเกียกตะกายคลานเข้าไปกอดขาของลูกชายเอาไว้แน่น น้ำตาของคนเป็นแม่ไหลอาบแก้มลงมาปนกับเลือดที่มุมปาก ไอ้กล้า แม่ขอละอย่าเอาไปเลย ถ้าเอ็งเอาไปชีวิตเอ็งจะไม่เหลืออะไรแล้วนะลูก เสียงของแกแหบแห้งและสั่นเครือ แต่มันกลับไม่ได้ทำให้ปีศาจในร่างลูกชายรู้สึกสงสารเลยแม้แต่น้อย ปล่อยโว้ยรำคาญ กล้าตะโกนใส่พร้อมกับสะบัดขาอย่างแรงจนร่างผอมแห้งของแม่สาย กระเด็นไปกระแทกกับฝาบ้านอีกครั้ง คราวนี้แม่สายจุกจะลุกไม่ขึ้นแล้วครับ แกนอนมองแผ่นหลังของลูกชายที่กำลังจะเดินจากไปด้วยแววตาที่เปลี่ยนจากความรัก กลายเป็นความว่างเปล่า ท่ามกลางเสียงฟ้าคำรามที่ดังกึกก้อง แม่สายรวบรวมลมหายใจ แล้วตะโกนไล่หลังลูกชายไปว่า ถ้ามึงก้าวออกจากบ้านไปพร้อมกับโฉนดใบนั้น ก็อย่ามาเรียกกูว่าแม่ วันไหนที่มึงชิบหาย ขอให้มึงจำไว้ว่ามึงทำกับกูยังไง คำพูดนั้นมันเหมือนคำสาปแช่งที่ดังก้องไปทั่วทุ่งรังสิตครับ แต่ไอ้กล้ามันไม่สนใจ มันหันมามองแม่ด้วยสายตาเหยียดหยามเป็นครั้งสุดท้าย แล้วพูดทิ้งท้ายว่า เออ ตายเมื่อไหร่ค่อยมาบอกกูแล้วกัน พูดจบมันก็วิ่งลงบันไดเรือนหายวับไปในความมืดทันที ทิ้งให้แม่บังเกิดเกล้านอนร้องไห้แทบขาดใจอยู่ท่ามกลางเสียงพายุฝนที่เริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก โดยที่ไอ้กล้าไม่รู้เลยครับว่าคำสาปแช่งของผู้มีพระคุณ ในคืนที่ฝนฟ้าวิปริตแบบนี้ มันมักจะมีความขลัง และส่งผลเร็วกว่าที่ใครจะคาดคิด ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างบ้าคลั่งครับ นายกล้าวิ่งฝ่าความมืดออกมาจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต ในมือของเขากอดห่อผ้าที่มีโฉนดที่ดินเอาไว้แน่น ยิ่งกว่าชีวิตตัวเองเสียอีก ทางเดินบนคันนาสมัยนั้นมันไม่ได้ลาดปูนเดินสบายเหมือนสมัยนี้นะครับ มันเป็นดินเหนียวล้วนๆ พอโดนฝนเข้าไป มันก็ลื่นจนแทบจะทรงตัวไม่อยู่ โครม กล้าลื่นไถลหน้าทิ่มลงไปกองกับพื้นโคลน เสื้อผ้าที่เลอะเทอะอยู่แล้ว ตอนนี้ดูไม่ได้เลยครับ แต่เขาก็รีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาทันที ปากก็สบถด่าดินฟ้าอากาศไปตลอดทาง ฝนบ้าอะไรวะ ตกไม่ลืมหูลืมตา เขาไม่ได้รู้สึกสำนึกถึงคำสาปแช่งของแม่เลยครับ ในหัวสมองคิดแค่ว่าต้องรีบเอาโฉนดไปให้เสี่ยเปียกที่จุดนัดพบให้ทันเวลา เขาโซซัดโซเซมาจนถึงท่าน้ำริมคลองรังสิตครับ ซึ่งเป็นจุดที่เขาจะข้ามฝั่งเพื่อต่อรถเข้าตัวเมือง แต่บรรยากาศที่ท่าน้ำคืนนั้นมันวังเวงชอบกลครับ ปกติจะต้องมีแสงตะเกียงจากบ้านเรือนริมน้ำบ้าง แต่วันนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่ความมืดมิด และสายน้ำในคลองที่เชี่ยวกรากไหลแรงจนน่ากลัว กล้ายืนหอบหายใจแฮกๆอยู่ใต้ศาลาริมน้ำเก่าๆ สายตากวาดมองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวง เสียงฟ้าร้องเปรี้ยงปร้างทำให้เขาเริ่มขนลุกซู่โดยไม่ทราบสาเหตุ จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเขามาจากดงอ้อฝั่งตรงข้าม มันไม่ใช่ความรู้สึกระแวงแบบปกติครับ แต่เขารู้สึกเย็นเยือกไปถึงสันหลัง เหมือนมีอะไรบางอย่างตามมา ใครวะ กล้าตะโกนถามแข่งกับเสียงฝน มือข้างหนึ่งกุมโฉนดที่อกเสื้อไว้แน่น ส่วนมืออีกข้างล้วงลงไปในกระเป๋ากางเกงกำมีดพับเล่มเล็กๆ เตรียมพร้อมเอาไว้ และแล้วเขาก็เห็นเงาตะคุ่มๆของเรือแจวลำหนึ่ง ค่อยๆพายฝ่าความมืดและสายฝน เข้ามาเทียบท่าอย่างช้าๆ เรือแจวลำนั้น ค่อยๆเข้ามาเทียบท่าจนนิ่งสนิทครับ คนพายเรือใส่เสื้อกันฝนสีทึบ ใบหน้าถูกบดบังด้วยหมวกปีกกว้าง จนมองไม่เห็นหน้าตา แต่คนที่นั่งมาตรงกลางลำเรือ กล้าจำได้แม่นยำเลยครับ มันคือไอ้จ่อย ลูกน้องคนสนิทของเสี่ยเจ้าของบ่อนในตัวเมือง ของมาหรือเปล่า ไอ้จ่อยตะโกนถามเสียงแข็ง แข่งกับเสียงฝน ในมือของมันถือกระบอกไฟฉายส่องหน้ากล้า จนเขาต้องเอามือป้องตา เอามาสิพี่ นี่ไงโฉนดที่ดินของแม่ฉัน กล้ารีบควักห่อผ้าออกมาโชว์ด้วยมือที่สั่นเทา แล้วเงินส่วนต่างละพี่ที่ตกลงกันไว้ พี่เตรียมมาหรือเปล่า ไอ้จ่อยแสยะยิ้มที่มุมปากครับ มันกวักมือเรียกกล้า เอ็งลงมาคุยกันในเรือสิ ฝนตกหนักขนาดนี้ เดี๋ยวของเปียกหมด ด้วยความโลภบังตา กล้าไม่ทันระวังตัวเลยครับ เขาก้าวเท้าลงไปในเรือแจวโคลงเคลงลำนั้นทันที พอเท้าแตะพื้นเรือปุ๊บ กล้าก็รีบยื่นห่อผ้าให้ไอ้จ่อย ไอ้จ่อยรับไปเปิดดู แสงไฟฉายส่องกระทบตราครุฑบนโฉนด ยืนยันว่าเป็นของจริง ดี ดีมาก ไอ้จ่อยพยักหน้าด้วยความพอใจ ก่อนจะเก็บโฉนดใส่กระเป๋าเสื้อด้านในอย่างมิดชิด ทีนี้ก็เอาเงินมาให้ฉันได้แล้ว กล้าแบมือทวงถามทันทีครับ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาไม่ใช่ธนบัตรปึกหนาอย่างที่หวัง แต่มันคือสันปืนครับ พรวด้ามปืนพกสั้นกระแทกเข้าที่ท้ายทอยของกล้าอย่างจัง ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วสมอง กล้าทรุดฮวบลงไปกองกับท้องเรือทันที เลือดสดๆไหลอาบลงมาผสมกับน้ำฝน โง่จริงๆนะมึงเนี่ย คิดว่าเสี่ยเขาจะให้เงินมึงจริงๆเหรอวะ ไอ้จ่อยหัวเราะเยาะอย่างสะใจ พร้อมกับถีบเข้าที่ยอดอกของกล้าอีกหนึ่งที วินาทีนั้น ภาพใบหน้าของแม่ที่ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด แวบเข้ามาในหัวของกล้าทันทีครับ คำสาปแช่งของแม่มันเริ่มทำงานเร็วกว่าที่เขาคิดไว้เสียอีก กล้าพยายามยันตัวลุกขึ้นด้วยความมึนงง เลือดจากศีรษะไหลลงมาเข้าตาจนแสบพร่าไปหมด แต่ยังไม่ทันจะได้ตั้งหลัก เขาก็โดนเท้าของคนแจวเรือที่เข้ามาสมทบถีบซ้ำเข้าที่กลางหลังเต็มแรง จนหน้าทิ่มลงไปกระแทกกับท้องเรืออีกรอบ เสียงหัวเราะของไอ้จ่อยดังประสานกับเสียงฟ้าผ่า มึงนี่มันซื่อบื้อจริงๆ คิดว่าเสี่ยเขาจะจ่ายเงินให้มึงเหรอ ที่ดินแปลงนี้เสี่ยเขาเล็งไว้นานแล้ว วันนี้กูแค่มาเก็บงาน ส่วนมึงก็ถือว่าหมดประโยชน์ พูดจบไอ้จ่อยก็เล็งปืนมาที่กลางแสกหน้าของกล้า ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำ กล้ารู้ตัวทันทีว่านาทีนี้ถ้าไม่สู้ก็คือตาย เขาอาศัยจังหวะที่เรือกำลังโคลงเคลงจากกระแสน้ำเชี่ยว ตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด มือที่สั่นเทาล้วงลงไปในกระเป๋ากางเกงที่เปียกชุ่ม คว้ามีดพับเล่มเล็กที่เตรียมมา แล้วดีดตัวพุ่งเข้าใส่ไอ้จ่อยแบบไม่คิดชีวิต กูไม่ยอมตายคนเดียวหรอกโว้ย ปัง เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว แต่ด้วยความที่เรือโคลงเคลงกระสุนจึงพลาดเป้าเฉี่ยวไหล่กล้าไปนิดเดียว กล้าอาศัยแรงฮึดเฮือกสุดท้ายจ้วงแทงมีดพับสวนออกไปในความมืด ปลายมีดปักฉึกเข้าที่ท่อนแขนของไอ้จ่อยจนมันร้องจากและทำปืนหลุดมือ เกิดการชุลมุนแย่งชิงอาวุธกันอุตลุดบนเรือแจวลำเล็กๆ กล้าทั้งกัดทั้งถีบหวังจะเอาชีวิตรอดให้ได้ แต่ด้วยจำนวนคนที่เสียเปรียบ2 ต่อ 1บวกกับร่างกายที่บอบช้ำทำให้แรงของเขาเริ่มถดถอยลงเรื่อยๆ ในจังหวะที่กล้ากำลังถูกคนแจวเรือล็อกคอจากด้านหลัง ไอ้จ่อยที่เลือดอาบแขนก็คว้าไม้พายขึ้นมา ง้างสุดแขนเตรียมจะฟาดเข้าที่หัวกล้าเพื่อปิดบัญชีแค้น แต่วินาทีนั้นเอง ธรรมชาติก็ลงโทษพวกเขา กระแสน้ำวนที่รุนแรงในคลองรังสิตซัดกระแทกข้างเรืออย่างจังจนเรือพลิกคว่ำ ร่างของทั้งสามคนกระเด็นตกน้ำตูมใหญ่ จมดิ่งลงสู่ความมืดมิดใต้ผืนน้ำที่เย็นเฉียบพร้อมกันทันที ความเย็นเยือกของสายน้ำแทรกซึมเข้าสู่ผิวหนังทันทีที่ร่างกระทบผิวน้ำครับ มันมืดมิดจนแยกไม่ออกว่าทิศไหนคือผิวน้ำทิศไหนคือก้นคลอง เสียงอื้ออึงของกระแสน้ำกลบเสียงทุกอย่างไปจนหมดสิ้น กล้าพยายามตะเกียกตะกายว่ายน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยสัญชาตญาณของลูกชาวนาที่ว่ายน้ำเป็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่และศีรษะทำให้เรี่ยวแรงของเขาหายไปกว่าครึ่ง ในขณะที่เขากำลังสำลักน้ำและพยายามโผล่หัวขึ้นมาหายใจ แสงฟ้าแลบแปลบปลาบก็ส่องลงมากระทบผิวน้ำทำให้เขาเห็นร่างของไอ้จ่อยกำลังลอยคอเกาะเศษไม้พายอยู่ไม่ไกล สิ่งที่กล้าโฟกัสไม่ใช่ชีวิตของตัวเองหรือศัตรูครับ แต่สายตาของเขากลับจ้องเขม็งไปที่กระเป๋าเสื้อของไอ้จ่อย ที่มีโฉนดที่ดินซ่อนอยู่ ความโลภมันบังตาจนน่ากลัวจริงๆครับ แทนที่จะว่ายเข้าฝั่งหนีตาย กล้ากลับตัดสินใจว่ายพุ่งตรงเข้าไปหาไอ้จ่อย เพื่อจะแย่งชิงโฉนดคืนมา เอาของกูคืนมา กล้าสำลักน้ำตะโกนแข่งกับเสียงฝน พร้อมกับกระโจนเข้าไปล็อกคอไอ้จ่อยจากด้านหลัง ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันกลางแม่น้ำที่เชี่ยวกราก ต่างคนต่างพยายามกดหัวอีกฝ่ายให้จมน้ำเพื่อเอาตัวรอด ไอ้จ่อยที่บาดเจ็บที่แขนก็สู้ยิบตา มันใช้ศอกกระทุ้งเข้าที่หน้าอกกล้าอย่างแรง จนกล้าต้องปล่อยมือและสำลักน้ำคำโต ในจังหวะที่กล้ากำลังจะจมลงไปนั่นเอง จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง มาพันที่ข้อเท้าของเขาครับ มันไม่ใช่สาหร่ายหรือวัชพืชใต้น้ำแน่ๆ เพราะสัมผัสนั้นมันแข็งเกร็งและเย็นเฉียบ เหมือนกับมือของคน ที่กำลังกำข้อเท้าเขาไว้แน่น แล้วกระชากร่างของเขาให้ดิ่งลงสู่ก้นคลองอย่างแรง กล้าพยายามดิ้นรนถีบขาอย่างบ้าคลั่ง ความกลัวแล่นจับขั้วหัวใจ เขาพยายามก้มลงไปมองใต้น้ำท่ามกลางความมืดมิด และภาพเลือนรางที่เขาเห็น มันทำให้เขาแทบช็อก เพราะเงานั้นดูคล้ายกับร่างของหญิงชราหลังค่อม ผมยาวรุงรังกำลังแสยะยิ้มและดึงขาเขาลงไปสู่ความตาย แรงดึงมหาศาลกระชากร่างของกล้าดิ่งลึกลงไปสู่ก้นคลองที่มืดมิดและหนาวเหน็บครับ อากาศในปอดของเขาเริ่มหมดลงไปทุกวินาที ความทรมานจากการสำลักน้ำมันเหมือนมีไฟมาเผาไหม้อยู่ในอก เขาพยายามดิ้นรนสะบัดขาให้หลุดจากพันธนาการปริศนานั้น แต่ยิ่งดิ้น มันก็ยิ่งรัดแน่นขึ้น เหมือนกับว่าเจ้ากรรมนายเวรกำลังทวงถามสัญญา ในวินาทีที่สติเริ่มเลือนรางเพราะขาดอากาศหายใจ ภาพความทรงจำต่างๆ ก็ไหลย้อนกลับเข้ามาในหัวของก้า ราวกับม้วนฟิล์มที่ฉายซ้ำ ภาพตอนที่เขาผลักแม่จนล้ม ภาพตอนที่เขาตะคอกใส่หน้าแม่ และประโยคสุดท้ายที่แม่ตะโกนไล่หลังมาว่า วันไหนที่มึงชิบหาย ขอให้มึงจำไว้ว่า มึงทำกับกูยังไง เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหู ชัดเจนยิ่งกว่าเสียงน้ำที่อื้ออึงเสียอีกครับ กล้าพยายามยื่นมือไขว่คว้าขึ้นไปเหนือน้ำ หวังจะมีใครสักคนดึงเขาขึ้นไป แต่สิ่งที่เขาคว้าได้มีเพียงความว่างเปล่าและเศษวัชพืชใต้น้ำเท่านั้น ในขณะที่ดวงตาของเขากำลังจะปิดลง เขาเห็นแสงจันทร์ส่องทะลุผิวน้ำลงมาเป็นครั้งสุดท้าย และสิ่งที่ลอยผ่านหน้าเขาไปช้าๆ ก็คือกระดาษแผ่นหนึ่งที่หลุดออกมาจากกระเป๋าเสื้อของไอ้จ่อย มันคือโฉนดที่ดิน ผืนนั้นครับ มันลอยละล่องไปตามกระแสน้ำค่อยๆ เปื่อยยุ่ยและฉีกขาดไปต่อหน้าต่อตาเขา เหมือนกับชีวิตของเขาในตอนนี้ที่กำลังจะดับสูญไปพร้อมกับความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุด กล้าอยากจะร้องตะโกนเรียกแม่ อยากจะขอโทษ แต่ปากของเขาตอนนี้มีแต่น้ำโคลนทะลักเข้าไปแทนคำพูด ร่างกายของเขาค่อยๆ หยุดนิ่ง แขนขาที่เคยตะเกียกตะกายเริ่มไร้เรี่ยวแรง ร่างของเขาค่อยๆ จมดิ่งลงสู่ก้นบึงอย่างช้าๆ ทิ้งไว้เพียงฟองอากาศสุดท้ายที่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ เป็นสัญญาณบอกว่า ลูกทรพีคนนี้ได้ชดใช้กรรมของเขาแล้วครับ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากพายุฝนสงบลง ชาวบ้านที่ออกไปหาปลาที่ริมคลอง ก็ได้พบกับร่างไร้วิญญาณของชายคนหนึ่ง ลอยไปติดอยู่ที่กอผักตบชวา สภาพศพนั้นใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความทรมาน ดวงตาเบิกโพลงเหมือนเห็นผี และที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ มือข้างหนึ่งของเขายังคงกำแน่น แต่สิ่งที่อยู่ในกำมือนั้น ไม่ใช่โฉนดที่ดินและไม่ใช่เงินทอง แต่มันเป็นเพียง ดินโคลนจากก้นคลองเท่านั้นเองครับ ส่วนโฉนดที่ดินผืนงามนั้นไม่มีใครพบเห็นอีกเลย มันคงละลายหายไปกับสายน้ำเหมือนกับชีวิตของไอ้กล้าที่สูญเปล่าไปเพราะความโลภ ทางด้านแม่สาย หลังจากคืนนั้นแกก็นั่งรอลูกชายอยู่ที่บันไดบ้านทุกวันครับ แม้จะรู้ข่าวว่าลูกตายไปแล้ว แต่แกก็เหมือนคนหัวใจสลาย ไม่พูดไม่จา ได้แต่นั่งมองไปที่ถนนลูกรัง ด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ชาวบ้านแถวนั้นเล่าลือกันว่า บางคืน จะได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญของผู้ชาย ดังมาจากท่าน้ำจุดที่ไอ้กล้าจมน้ำตาย เสียงนั้นร้องว่า แม่จ๋าช่วยฉันด้วย แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูหรอกครับ สุดท้ายแล้วที่ดินมรดกผืนนั้นก็ไม่ได้ถูกขายให้นายทุนหน้าไหนทั้งสิ้น มันยังคงเป็นชื่อของแม่สาย จนกระทั่งแกตรอมใจตายตามลูกชายไปในอีกไม่กี่ปีต่อมา เรื่องราวของโฉนดใบสุดท้ายนี้จึงกลายเป็นตำนานเล่าขานของทุ่งรังสิตเตือนใจลูกหลานทุกคนว่า สมบัติผัดกันชม แต่ความกตัญญูคือสมบัติที่ติดตัวไปจนวันตาย อย่ารอให้วันที่สายเกินไปแล้วค่อยมาสำนึกได้ ในวันที่ไม่มีลมหายใจแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องคดีแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องจริงที่น่าติดตาม แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ